สวัสดีครับ ผมชาลีน้อย แม่เป็นคนตั้งให้ ผมอาศัยอยู่กับแม่โปร และมีเพื่อนคนเดียวชื่อเจฟฟรีย์เขาเป็นเพื่อนที่ดีครับ แต่เวลาส่วนใหญ่ของผมนั้นจะอยู่บ้านกับแม่ และแน่นอนว่า แม่ผมเป็นคนที่ชอบนอนมาก และผมก็ชอบนอนมากเหมือนกันครับ ผมนอนมากกว่า 18 ชั่วโมง 20 ชั่วโมง ผมนอนทั้งกลางวันและกลางคืน และแม่ก็ชอบที่ผมเป็นแบบนั้น เพราะว่าพวกเราไม่ค่อยเล่นกันเลยในเวลาว่างนะ ถึงผมจะพูดแบบนั้นแต่ผมก็รักแม่โปรมากๆ เพราะผมจะอยู่กับแม่ นอนกับแม่ และทานอาหารกับแม่ แม่ดูแลผมเป็นอย่างดี ก่อนหน้านี้นั้นผมกลัวมนุษย์เป็นอย่างมาก เพราะว่า เคยมีอุบัติเหตุนิดหน่อยจากมนุษย์ที่ผมอาศัยอยู่ด้วย ด้วยความที่ผมมีสีลักษณะคล้ายกับเฟอร์นิเจอร์ของบ้านนะครับ สีน้ำตาล สีดำ หรือสีลายพรางแบบที่เห็นนั้น มันเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ไปหมดเลย เขาก็เลยไม่ได้ตั้งใจที่จะเหยียบผม ผมไม่ชอบเลย ผมก็เลยกลัวมนุษย์วิ่งหนี ไม่ยอมให้ใครจับและไม่ยอมเล่นกับใครเลยครับ ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้สดใสและไม่ได้อยากอยู่ใกล้มนุษย์ขนาดนี้ แต่ผมชอบแม่โปมากเพราะว่าแม่โปเป็นคนขี้เกียจนะครับ เขาไม่ค่อยขยับตัว ผมก็เลยชอบอยู่ใกล้ๆเขาเป็นความสุขที่แปลกๆจริงๆนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะโปรก็จะมาเล่าถึงประวัติของชาลีนะคะว่าเราซื้อชาลีมาจากเว็บไซต์ออนไลน์ค่ะ เขาจะมีเว็บไซต์สำหรับขายนู่นนั่นนี่ไม่ใช่เฉพาะสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็จะมีพวกสินค้าอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์ แต่ว่าตัวโปรนั้นไปดูสัตว์เลี้ยงที่โปรอยากได้เดิมทีอยากได้กระต่ายนะคะ เพราะว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ได้ร้องเสียงดัง แล้วก็อยากเลี้ยงไว้ที่สวนหลังบ้าน แต่ว่าช่วงนี้มันตกฤดูหนาวแล้วอ่ะ เราก็เลยไม่อยากได้ลูกกระต่ายมาทรมาน ก็เลยดูเป็นแมวแทน ก็ได้ดูหลายสายพันธุ์นะคะ แต่เจฟเนี่ยอยากได้เป็นแมวดำ คือเป็นแมวลายก็ได้ค่ะ แต่ว่าพื้นฐานเราไม่อยากได้แมวขาว เพราะว่าคือต่างชาติฝรั่งอะเนาะเขาจะมีเซตความคิดว่าขาวอะไม่แข็งแรง ก็เลยอยากได้แมวดำ ตัวโปนั้นไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสี แต่ว่าโปอยากตามใจเจฟ เพราะว่าได้แมวมาแล้วอะโปอยากให้เจฟรักแมวด้วย เพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับต้นไม้เขาอะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงกับต้นไม้อะเนาะเขารักต้นไม้โปรักสัตว์เลี้ยง เอามาอยู่รวมบ้านเดียวกัน ถ้าเกิดมีปัญหากลัวเขาจะโกรธสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ก็คืออยากให้พื้นฐานเขาอะรักสัตว์เหมือนที่เรารักด้วย ก็เลยตามใจเขาอะเอาสีดำ สีก็ไม่ใช่สีดำสนิท ชาลีจะเป็นสีที่เรียกยากมาก โปไปหาข้อมูลมีพี่คนนึงบอกว่าชาลีเหมือนเป็นสีทอส สีทอสจะเป็นคล้ายๆกับสีหลังเต่าอะค่ะ เดิมทีโปเรียกสีของชาลีเป็นสีดำประกายทอง เพราะว่าขนเขาจะมีความสีทองไล่เหลียบลงไปอะแต่ว่าหน้าเขาอะเป็นสีดำ แม่ของชาลีเป็นแมวป่าสีดำสนิทขน ยาวสลวยเหมือนหนีบมาจากซาลอนเลยนะคะ แบบยาวสลวยมาก ยาวตรงทุกเส้น ไม่มีเส้นไหนที่โค้งที่งอที่อยากโศก แต่ว่าพ่อของชาลีเป็นแมวแมนคูนที่มีแผงคอเป็นหยักโศกอะยิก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 เลย แล้วก็หนา แต่ว่าเดิมทีอะพ่อของชาลีเป็นแมนคูนสีส้มคล้ายๆกับกาฟิลเลยนะ แล้วแต่ว่า ตัวก็ ใหญ่มากอ้วนด้วย แต่ตัวชาลีเองอะ ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้น แต่มีคนบอกว่า น้องอายุ3 เดือนทำไมตัวใหญ่จัง โบก็เลยเพิ่งมาสังเกตน้องในภายหลังนะคะว่าน้องโตเร็วมาก ตอนเอามาตอนแรกอะตัวเล็ก แต่ตอนนี้ตัวใหญ่กว่าแมวปกติทั่วไป เจ๊บอกว่าน้องอะ อยากให้น้องอะตัวใหญ่แบบใหญ่ๆมากเลยอะ ภายใน1 ปีนี้ แต่โบดูแล้วนะ อยากให้น้องตัวเท่านี้ เพราะว่าดูน่ารักดี แต่ตัวใหญ่ก็จะดูเท่มาก เท่เหมือนแมวแมนคูน สีของน้องอะมีคนบอกว่าคล้ายๆกับแมววิเชียรมาศใช่ไหมโบก็เลยไปหาค้นดูว่าแมววิเชียรมาศเป็นสีอะไร เดิมทีเป็นแค่เป็นแบบคนเลี้ยงแมวรักแมวรักสัตว์ทุกชนิดนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องแมวเยอะขนาดนั้น ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวลาที่แมวมีความสุขอะน้องจะมีลมหายใจคล้ายๆกับหืดหอบเราก็เลยคิดว่าน้องป่วย แต่เจฟมาบอกโปทีหลังว่าเนี่ยแมวกำลังมีความสุขนะ โปไม่เคยได้ยินหรอ โปก็เลยรู้สึกว่าที่โปเคยเลี้ยงแมวให้เจ้านายมา น้องไม่เคยมีความสุขเลยนะคะ แต่ว่าตาน้องเป็นตาแบบ innocent นะ ตาแมวของเจ้านายโปอะตาน้องเป็นแบบตาแป๋วเหมือนลูกแมว แต่จริงๆแล้วน้องอายุเยอะแล้ว ส่วนชาลีอะตาดุ แต่ว่าน้องอายุแค่3 เดือน ก็เล่นเหมือนเด็กค่ะ นอนเยอะมาก เล่นน้อยนอนเยอะกว่ากินอีก แต่โดยรวมแล้วน้องก็สดใสดี ตอนนี้กำลังสงสัยว่าน้องอาจจะเป็นเชื้อรา เพราะว่าน้องมีแผลเป็นที่จมูกด้วย เป็นแผลเป็นคล้ายๆกับแผลตกสะเก็ด ถ้าไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุนะ ก็อาจจะเป็นเชื้อรา แต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นเชื้อรา มีความเป็นไปได้ว่าเคยเกิดอุบัติเหตุก่อนหน้านี้ แล้วเกิดที่จมูกน้องอ่ะ คงเจ็บน่าดูเลยนะ น้องแมวอ่ะ จมูกสำหรับแมนคูนอ่ะ จมูกแมวเด่นมากเลยนะคะ แต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็นเพราะว่าน้องไม่เคยอยู่ใกล้แล้วก็น้องไม่ให้จับ พอตอนหลังอ่ะที่น้องเริ่มอยากเล่นกับมนุษย์มากขึ้น ยอมให้จับยอมมาคอเคลียร์อะไรเงี้ย ก็เลยเห็นว่าที่จมูกน้องมีแผลตกสะเก็ดที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ เราก็เลยมาสงสัยว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นกับน้อง เพราะว่าน้องดูกลัวมนุษย์มาก กลัวแบบไม่ให้จับเลย ตอนที่เราไปรับน้องจากบ้านคนที่ขายน้องมาให้นะคะ เขาอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ชั้นเดียว มีแมวทั้งหมด4ตัว ลูกแมว2ตัว แล้วก็มีแม่แมวพ่อแมว ลูกแมวอีกตัวหนึ่งเข้ามาเล่นกับเรานะคะ พ่อแม่แมวก็เข้ามาเล่นกับเราให้เราลูบหัวได้ แต่ชาลีคือวิ่งหัวซุกหัวซุนแม้แต่เจ้าของเองก็จับไม่ได้ ตัวเจ้าของเองเขาก็ชาลีก็ไม่ให้จับนะ หนีแบบหนีวุ่นวายมากเลย เราไป2รอบนะคะ รอบแรกก็คือไปดูน้อง แล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปซื้อตะกร้ามารับน้อง แล้วก็พอรับน้องครั้งที่2อ่ะ เจ้าของก็ยังต้องวิ่งวนอพาร์ตเมนต์นะเพื่อที่จะจับน้อง สุดท้ายเราจับได้ก็คือน้องก็ไม่อยากมา แล้วก็แม่น้องก็คือแบบไม่อยากให้ลูกไปแหละ แต่ว่าพวกเราก็มองหน้ากันแบบเลิ่กลั่กอะว่ายังไงต่อดี แต่ว่าเราก็เลือกชาลีมาเลี้ยงนะ เราก็ไม่ได้เลือกอีกตัวหนึ่งที่มาเล่นกับเรา เจ๊บอกว่าอยากได้ชาลีออกมาจากที่นั่น เพราะว่าบางทีอาจจะเกิดอะไรที่แบบทำให้เขาไม่มีความสุข แต่ตอนนั้น ณ ตอนนั้นคือโปก็ไม่ได้คิดถึงณจุดนั้นนะ เพราะว่าเจ้าของแมวอ่ะบอกว่าเขาเคยเดินเหยียบชาลี แล้วก็ถ้าเราอยากได้สัตว์เลี้ยงที่เล่นกับเราอยู่ใกล้เราอ่ะ เราต้องไปซื้อหมาแล้วแหละ เพราะว่าแมวไม่ได้เป็นแบบนั้น ตอนนี้อยากไปอวดเจ้าของเขามากเลย เพราะว่า <laughs> ชาลีอ้อนเดินวนขานอนกับเรา นอนแบบนอนตลอดทั้งคืนเลยนะคะ ตอนเช้าตื่นมาชาลีก็อยู่ข้างๆหัว เราตื่นพร้อมโป ถ้าโปไม่ตื่น ชาลีก็ไม่ตื่นนะ มีครั้งหนึ่งที่เจฟต้องตื่นเช้าไปทำงานอะวันจันทร์ ชาลีลงมาส่งเจฟไปทำงานเสร็จแล้วนะ คือเจฟอะไปทำงานล็อกประตูออกจากบ้านแล้ว ชาลีถึงขึ้นไปบนเตียงเพื่ออยู่กับโปแล้วก็ตื่นพร้อมโปสายๆ จากที่ตอนแรกอะเขากลัวใช่ไหม เขาไม่ชอบมนุษย์ จากเป็นตอนเนี้ยอ้อนทั้งเจฟอ้อนทั้งโป ชาลีจะชอบเล่นกับเจฟมากกว่าเล่นกับโปนะ เพราะว่าในความรู้สึกโปเขาคงมีเพื่อนเล่นนะเพื่อนที่เป็นผู้ชายอะแต่ตัวโปเองอะเป็นคนที่ให้อาหาร เป็นคนที่ประคบประหงมเขา แต่ว่าไม่ได้เล่นไม่ได้สดใสไม่ได้แบบเหมือนผู้ชายก็จะมียิงมุกเล่นกันนู่นนั่นนี่ มีช่วงเวลาที่สนุกสนานน่ะ แต่สำหรับโปที่เป็นผู้หญิงก็จะเป็นดูแลประคบประหงมมากกว่า ชาลีจะอยู่กับโปแต่ว่าก็ไม่ได้เล่นกับโปเยอะ ชาลีจะติดเจฟขณะที่เจฟขึ้นข้างบน ชาลีก็ขึ้นตาม แต่ว่าถ้าเกิดว่าโปอยู่บ้านคนเดียวกับชาลีนะ ชาลีจะตามโป แต่ถ้าเกิดว่าเรามีโปกับเจฟอยู่ด้วยกัน2คน แต่คนหนึ่งอยู่ข้างบน คนหนึ่งอยู่ข้างล่าง ชาลีจะตามเจฟไม่ตามโป แต่ว่าถ้าเกิดว่าโปอยู่คนเดียว ชาลีจะตามโปไปทุกที่เหมือนกัน คือติดมนุษย์ แล้วก็เล่นคอเคลียร์เหมือนกัน ไม่ได้ ไม่ได้กลัวแบบวิ่งหนีเหมือนแต่ก่อนที่ไม่ให้จับเดี๋ยวนี้อุ้มได้ ลูบหัวมีความสุขแค่เอามือไปใกล้น้องก็จะเอาหัวมาแนบกับมืออะไรเงี้ย แล้วก็แต่จะมีสะดุ้งแบบแรงกลัวกลัวแบบเหมือนตกใจอะเยอะ ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ตลอดเลย
Charlie. Charlie. See, he's turning his back to me. Look at me when I talk to you. <laughs> You need to learn to poop in the middle of the toilet. In the middle, not to the back, so that there's your poop surrounded by sand, you know. So that it's surrounded by sand and not have half of it sticking to the back side of the toilet. You need to teach your son.
It's okay.
You see me sitting halfway on the toilet like that.
Jeff.
If I do that, shall I do right now?
Him still baby. If you have baby, you have to clean poop for baby too.
See him? See, look, see him behind you. See what he do. Hey. Hey, just lay down there like you don't care.
Him still baby.
Let's see when he grows bigger than his father. He doesn't even fit in here anymore. And then he poop everywhere. I think he will sit with his head outside.
No.
With the head outside and two legs outside. And then ass <laughs> inside. And then he barely fits and he's like...
No.
So
Normally, just take off this one.
he eats way too much. And then
But I don't think he will very big.
he will be stuck in here like... <laughs> Out like that again.
No, he will
Fat cat.
not very big like that yet.
Pooping in the middle.
Yes, him do good. Good for baby.
Yeah.
Him learn very fast and smart.
Or maybe he knows really fast to go here, yeah.
Yes, yes.
Okay, Charlie, you do good.
Yes.
I will poop half sitting on the side of the toilet too, okay?
I will kick you.
I will show you.
Oh, you sure you want to do that?
Yeah, I will show you.
She say no to anything now. Cannot give you ice cream. That's high. See that? She's looking now. Charlie.
No, cat cannot eat ice cream.
Charlie, she's looking. See that? See that there? You see that? There. It's sleeping now, but yeah, no, there. I tried to give you, but you know. Oh, Mama looking.
I will you if him die.
If she's not looking, she turns away. I'll give you ice cream.
Hey.
I save some for you, okay?
Cannot. No way.
และนี่ล่ะค่ะ การเลี้ยงแมวครั้งแรกของพวกเรา ตอนแรกโปแอบกลัวว่าเจฟนั้นจะไม่รักชาลีนะคะ เพราะว่าเจฟไม่มีท่าทีว่าจะอยากได้ค่ะ ตัวโปเองนั้นอยากได้กระต่ายด้วย อยากได้ชาลีด้วย อยากได้หลายอย่าง แต่ว่าโปก็เลือกที่เจฟโอเคที่สุด ก็ได้ชาลีมา และนอกจากจะไม่มีปัญหาเรื่องของต้นไม้แล้วนะคะ เจฟก็ไม่มีปัญหาไม่ว่าชาลีจะควนโซฟา หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องการเก็บอึของชาลีค่ะ เจฟไม่ได้เกี่ยงโปทำ แต่ว่าเจฟช่วยทำค่ะ ช่วยดูแลชาลีและก็เล่นกับชาลี ตอนหลังๆ ตัวโปรเองต่างหากที่เริ่มมีปัญหา เพราะว่าโปรเริ่มรู้สึกว่าตัวเองจะเริ่มเป็นหมาหัวเน่านะคะ เพราะว่าชาลีกับเจฟเขาเข้ากันได้ดี เหมือนมีสัญชาตญาณที่ลิงก์กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน เพราะว่าชาลีมาอยู่แค่แป๊บเดียวค่ะ ก็ชอบเจฟมากๆ ส่วนเจฟนั้นก็เหมือนว่าจะคุยกับชาลีรู้เรื่องนะคะ และตอนนี้นะคะเรากำลังฝึกชาลีค่ะ ให้ชาลีสนิทกับพวกเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้เรียกแล้วก็มาหาเราได้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าในอนาคตข้างหน้าเพื่อนๆก็จะเห็นชาลีอยู่บนรถบรรทุกด้วยนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้พวกเรา
Huggies. Give you huggies. Ooh. Oh. Yes. Yes.
Need more.
Need more. More huggies. Feels good in your neck like this. Eh? Oh yeah. Oh, I cannot resist. Oh. This is good. Don't fall from the couch. Don't fall off. Don't fall off. Yeah. And your butt is a bit. You poop on your butt. What? A little bit.
How him love you.
Oh.